สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยแลนสล็อต Channel เนาะวันนี้เรามาเปิดในหน้าเกม Fortune Tiger นะอ่ะหรือพี่เสืออ้วนแล้วกันเนาะที่เขาเรียกกันนะอ่ะก็มาลองดูนะฮะว่าพี่เสืออ้วนมันจะกระโดดให้เราเร็วหรือเปล่า หรือว่ามันจะดูดเรายับนะ วันนี้ก็มาลองดูฮะเดี๋ยวเราลองมากดแบบปั่นมือดูแล้วกันเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมเกมนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกมพี่เสืออ้วน Fortune Tiger ฮะไปฮะ โอเคมาฮะวันนี้เราทุนมาที่200 บาท เราจะมาลองแบบกดปั่นมือดูนะดูซิพี่เสืออ้วนมันจะกระโดดให้เราหรือว่ามันจะดูดเรายับนะอ่ะมาลองกดปั่นกันฮะ ดูหน้าลงหน้าลายแล้วมึงไหม <laughs> ไม่มีโอ๊ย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 เอ้ยเอ้ยโอ้โห มึงจะแอคท่าเพื่อไอ้เพื่อน โอเค พอเราปรับ bet เป็น bet 5ก็เริ่มมีคำนวณอยู่นะอ่ะโอเคฮะวายก็มาเยอะเนาะแต่แม่งไม่มีคำนวณเลยครับเพื่อนๆครับอ่ะกด คำนวณแบบนี้บ้างก็ดีนะ ดูซิวันนี้เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะเราจะแบบไม่ใช้ auto นะ ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าฮะโอเคมีคำนวณมาบ้างฮะ ได้โปรดกระโดดมาเถิด ดูซิ200 บาทมันจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะมันจะเร็วหรือช้านะค่อยๆดูกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาสิเพื่อนโอ้โหมึงจะแอคท่าทำไมเนี่ยไอ้เพื่อน ไอ้อ้วงไอ้อ้วง สวยฮะ หยกดอกนี้นะถ้าแบบมีมาในตอนที่มันกระโดดนะโอเคเลยฮะได้เงินเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาโอ้โห มึงกวนตีนนะพี่เอื้อนพี่อ้วงพี่อ้วงโอ้โห อ่ะเริ่มดูดแล้วฮะเพื่อนๆฮะ แม่ง มีคำนวณแบบนี้มาก็ดีบ้างเนาะไม่ใช่แบบจะกันแบบเขาเรียกอะไรดูดยับยับนะ โอ้โห อ่ะลองดูฮะ200 บาทเราจะหมดในพริบตาหรือเปล่าเนาะแต่เราก็เล่นแบบกดเรื่อยๆนะ ดูสิ คำนวณทีละ3 บาท เพื่อน แหมเราจะหากำไรจากมันยังไงเนี้ยโอ้โห5 บาท เอ้ยมาลองปรับ bet ดูเนาะ ค่อยๆไล่ bet ไป bet 6ไปเรื่อยๆเนาะมาลองดูครับ โอ้ยค้างค้างค้างเป็นอะไรคะเนี่ยโอ้โห ค้างอีกโอ้ยไอ้เพื่อนเป็นอะไรกันอ่ะ มึงโอ้ยแหมหยกมึงคำนวณแตกนอกมาก็ได้นะจริงๆอ่ะ มันมีโอกาสแตกนอกไหมก็มีแตกนอกนะแต่ถ้าแบบ bet น้อยๆก็ไม่ได้ว่าจะเยอะนะถ้าแตกนอกเฮ้ยเอากระโดดมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหอ่างเปาอ่างเปาก็ได้แต่ขอเต็มแผงนะ ถ้ามันไม่เต็มแผงเราจะไม่ได้คูณ10นะเพื่อนๆนะเฮ้ยอ่ะตัวสุดท้ายครับลงมาลงมาได้โปรดได้โอ้โหโอเค very good very good คูณ10ไปเลยฮะ ถือว่าไม่เยอะนะได้480อ่ะก็โอเคอยู่แต่ว่า อ่างเปามันได้ไม่เยอะนะถ้าแบบจะให้มันเยอะจริงๆอ่ะต้องเป็นแบบก้อนทองหรือว่าเอากระโดดอีกกับเพื่อนโอ้โหได้โซมาก็ยังได้อะโอเคแต่ขอเต็มแผงเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ เสือไอ้อ้วงลงมาอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวได้โปรดโอเค <laughs> แม่งพอกระโดดแล้วกระโดดซ้อนเว้ยโอเค ได้คูณ10มานะส้มถือว่าได้น้อยสุดนะ แต่มันก็ยังได้นะถ้าแบบมาเต็มแผงนะอ่ะไม่น่าเกลียดฮะเราทุนไปที่200ตอนนี้ก็ได้มา600กว่าละเราค่อยๆกดไปเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามแบบ ค่อยๆไล่ bet ดูนะถ้ามันเริ่มแบบเริ่มตันเริ่มอะไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับ bet นะอ่ะก็ไหลนอก พอเราแบบเริ่มกดมันเริ่มแบบคำนวณอยู่นะ มีคำนวณอยู่นะเอาจริงไม่ใช่ว่าแบบ จะไม่คำนวณเลยเนาะ อ่ะ พอชมนิดชมหน่อยเริ่มนิ่งอีกแล้วครับเพื่อนๆครับก้อนทองเอ้ย ถ้าก้อนทองมาข้างนอกเต็มแผงก็ได้อยู่นะ โอ้ยประทัดนี้ก็เบาเบาจริงๆฮะประทัด ไอ้อ้วงไอ้อ้วงเฮ้ย เริ่มดูดแล้วครับเพื่อนๆครับ อ่ะ มา ลงมาหน่อยกระโดดมาสักรอบเพื่อน โอ้โหย โอ้โหย โอ้โหยไอ้ส้มอีกแล้ว ส้มนี่ก็เบาเบา อ่ะ แม่ง ดูสิ ไม่เริ่มไม่กระโดดแล้วเพื่อนๆครับเริ่มนิ่งแล้วฮะ โอ้โหวาย มา กลับไปเรื่อยๆฮะ ขึ้นเป็น bet 7เนาะ ลองดู เผื่อ bet 7มันจะกระโดดมาสักรอบเนาะ โอ้โหนี่สวยฮะ หยกทองหยกหยกไม่ใช่หยกทองนี่หยกเลยเฉยๆ <laughs> อ่ะ ถือว่ามันเกมโอ้ยก้อนทองสวยครับเพื่อนครับแบบนี้ก็โอเค140 บาทเห็นไหมถ้าได้แบบ ก้อนทองอะไรอย่างงี้ถ้าแบบมาในตอนที่มันกระโดดนะแม่งเลิกได้เลยครับเพื่อนครับเพราะมันได้เยอะแน่นอนฮะ ยิ่งถ้าแบบมาปุ๊บแล้วก็แบบก้อนทองเต็มหน้าแล้วคูณ10ไปนะเพื่อนนะ แม่ง very good แน่นอนฮะเพื่อนๆฮะ แต่ถ้าแบบเกมไอเสืออ้วนเนี่ยนะถ้ามันกระโดดแล้วกระโดดมาเพื่อนโอ้โห กระโดดมาแล้วแบบมันไม่เต็มแผงแบบ ต่อให้มันกระโดดแบบนี้เพื่อนโอ้ยประทัด โคตรเบาแน่นอนฮะเพื่อนๆฮะ โอ้โห ขอเต็มแผงแต่ไม่เป็นไรขอเต็มแผงครับเพื่อนเต็มแผงมาเพื่อนอีก2ตัวอีก2ตัวโอ้โหอย่าบอกนะอย่าบอกนะ โอเคได้ครับเพื่อนครับ เบาแต่ก็ได้อยู่350 บาท นี่แหละถ้ามันไม่มาแบบเวลากระโดดแล้วมันเต็มแผงนะเราก็มีโอกาสที่มันคูณ10แต่ถ้ามันมาแล้วแบบไม่เต็มแผงนะแม่งก็ถือว่าสวยครับเพื่อนๆฮะเพราะมันจะไม่คูณ10ให้เราเนาะ อ่ะก้อนหยกนี้ก็โอเค ทำไมเวลาแบบกระโดดมาแล้วไม่โดนแบบของแพงๆเนาะก้อนทองอะไรอย่างงี้ก้อนหยกอะไรเงี้ย ลงมาแบบส้มประทัดมันก็เบานะเพื่อนนะ แต่ถือว่าได้นะเราทุนที่200นี้ได้มา9อ๋อกระโดดอีกแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โหส้มแมงส้มก็ได้เอาเพื่อนๆขอเต็มแผงมาเพื่อนอีก4ตัว3ตัวอ่ะ ลงมาเอา2ตัวครับอีก2ตัวลงมาลงมาลงมาโอ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะโอเค โอเคนะครับ นี่เต็มแผงมาฮะ กระโดดดีอยู่นะเอาจริง เราก็ค่อยไล่ bet มานะนี่ก็ได้แบบ 1,175 แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขอกดต่อนะผมว่ามันยังมีโอกาสที่มันยังกระโดดอยู่นะ ถือว่ามันเริ่มคำนวณมาเรื่อยๆอยู่นะ เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้อ้วงไอ้อ้วงเฮ้ยพอเราเริ่มชมมันเริ่มนิ่งฮะเพื่อนๆฮะ จริงๆนี้เราก็เลิกได้แล้วเนาะแต่ผมแบบขอปรับไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ดูซะหน่อย เดี๋ยวถ้าแบบมันนิ่งจริงๆผมก็พอดีกว่านะ มาเอ้ย อ่างเปาครับเพื่อนๆครับ เอ้ยกระโดดมาเพื่อนก็โอเคแม่งส่งอีกแล้วโอ้โหไม่ให้กูลุ้นแบบอย่างอื่นบ้างเลยเพื่อนอ่ะมาฮะอีก2ตัวลงมาเพื่อน เอ้ยอ้าวนี่ไงฮะที่บอกเนาะถ้ามันแบบลงมาไม่ครบไม่เต็มแผงเนาะแม่งได้4 บาท 80 สตางค์ไอ้ซาด มึงกระโดดมาเพื่อ โอ้โห
Nice.
เซ็งเลยฮะนี่แหละความน่าเบื่อของมันคือ ถ้ามันกระโดดลงมาแล้วแบบไม่เต็มแผงเนาะมันจะไม่คูณ10ให้เรานะ อ่ะ
Yeah.
โอเคมีคำนวณอยู่มาเริ่มดูดแล้วเพื่อนๆฮะ เอ้ย เอ้ยฮัลโหลฮัลโหล
Nice.
อ่างเปา คำนวณมาคำนวณมาแม่ง อย่านิ่งเพื่อนไอ้อ้วงไอ้อ้วง เฮ้ยแม่งดูดยับแล้วครับเพื่อนๆครับโอเคมีคำนวณขอกระโดดสักทีสักรอบสวยมาโอ้โหย มึงแอคท่าเพื่ออะไรเนี่ยไอ้อ้วงเอ้ย ด่ามันก็เหมือนเข้าตัวเองเนาะ แม่ง อ่ะ
Nice.
อ้าวโหย ดูสิฮะ
Nice.
เอาจริงนะมันก็คำนวณดีอยู่นะมีแบบกดแล้วมันก็เข้าอยู่นะไม่ใช่ว่าแบบกดแล้วไม่เขาเรียกอะไรไม่คำนวณนะ โอเคแม่งเริ่มล่อยหลอละเงิน โอ้โห ส้มมาขอรอบนี้ จัดเบ็ด30สักหนึ่งดอก โอ้โหแตกนอกมาครับเพื่อนๆครับ600 บาท <laughs> นี่แหละเวลามันแตกนอกก็ยังได้อยู่นะอ่ะผมไม่เล่นต่อดีกว่าเนาะถือว่ามาลองปั่นมือแล้วมันก็เกมมันก็ได้อยู่นะ มีกระโดดให้ต้องหลายรอบเนาะมีแค่รอบเดียวที่มันกระโดดมาแล้วมันไม่เต็มแผงนะถือว่า เกมเสืออ้วนมันก็แบบค่อยๆไล่เบ็ดไปได้เนาะอ่ะประมาณนี้ดีกว่าเพื่อนๆครับก็เราทุนที่200 บาทก็ได้กำไรมา 1,378 บาทแบบนี้เราก็เลิกได้แล้วเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง แลสล็อต Channel ด้วยเนาะไปแล้วครับเพื่อนๆครับบายครับ